สวัสดีครับ ผมบุญมีชนะบัญชัยครับ ปัจจุบันนี้ผมอายุ 51 ปีแล้วครับ เมื่อก่อนผมมีอาการหลับไม่ลึก อารมณ์แปรปรวน แล้วก็เครียดบ่อย สมาธิสั้น ความคิดหลงหลงลืมลืม ในแต่ละวันนี้ความคิดของผมก็จะไม่ลดแล่นแม้กี่เท่าไหร่ สาเหตุนั้นผมว่าน่าจะมาจาก การใช้สมองในแต่ละวันของผมมากเกินไป แต่ขาดการบำรุงด้วยสารอาหารที่ดี ปัจจุบันนี้อาการต่างๆผมได้หายหมดแล้วนะครับ ด้วยอาหารเสริมบำรุงสมอง FLOW ครับ FLOW ตัวนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสมอง และช่วยขจัดปัญหา โรคอัลไซเมอร์ของผู้สูงอายุ หรือเด็กพิเศษ ออทิสติก เพื่อที่สนใจข้อมูล ติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ